สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มโคล้งหนวดหมึกค่ะ ไหนใครเคยแต่ทานต้มโคล้งปลากรอบค่ะ วันนี้เจ๊เห็นหมึกเหลือที่บ้านเลยเอามาทำซะหน่อย บอกเลยว่าเผ็ดร้อนซดทีหนึ่งคือคล่องคอเวอร์ ทานกับหนวดหมึกหนุบๆคือเลิศไม่ไหว ไปค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำหอมใหญ่มาหั่นครึ่ง จากนั้นก็ซอยต่อได้เลยค่ะ ซอยต่อให้หมด จากนั้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตะไคร้นำมาหั่นแฉลบได้เลยนะคะ หั่นให้หมดเลยค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเห็ดออเรนจินำมาหั่นส่วนหัวออก จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นบางๆตามเจได้เลย หั่นไปจนหมดค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปหนวดหมึกที่ล้างทำความสะอาดแล้วนำมาหั่นแบ่งส่วนให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลย หั่นไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ และนำไปพักไว้ก่อนเช่นกัน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยข่า ตะไคร้ หอมแดง หัวหอม ซุปก้อน รอให้น้ำเดือดได้ที่ใส่หนวดหมึกลงไปได้เลย จากนั้นค่อยๆคนให้หนวดหมึกของเราเนี่ยโดนความร้อนจนทั่วกันได้เลยค่ะ เมื่อคนจนทั่วแล้วปรุงรสต่อด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก ใบมะกรูด เห็ดที่หั่นเตรียมไว้ เห็ดนางรม เห็ดชิเมจิ และค่อยๆคนให้โดนความร้อนจนทั่วกันได้เลยค่ะ เมื่อโดนความร้อนจนทั่วกันแล้ว บีบมะนาวใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความจี๊ดจ๊าด และตามด้วยพริกแดงจินดา ตบท้ายด้วยใบกระเพรา เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี กลิ่นตอนนี้คือหอมเตะจมูกมาก น่าทานสุดๆ คนจนส่วนผสมเข้ากันแล้วเจ๊ขอเพิ่มความเผ็ดอีกนิดค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ถึงใจ ใส่พริกเข้าไปอีก พริกขี้หนู พริกแห้ง แค่นี้ก็ไปค่ะ ไปจะเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มโคล้งหนวดหมึก เมนูที่ทั้งเผ็ดร้อนและสดร้อนๆคือคล่องคอมาก หมึกหนึบหนับใครเห็นแล้วก็ต้องขอเบิ้ลข้าวรอบสองแน่นอนค่ะ ใครที่ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะทำเมนูอะไรทานล่ะก็เจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ และอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเจ๊กันบ้างนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ